สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว เจ้า Mewtwo ของบันไดนะครับ งานประกอบโปเกมอน อันนี้ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ประกอบไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากนะครับ ประกอบตามสภาพครับไม่ได้เนียน เหมือนคนที่เขาทำเก่งๆนะครับ นี่นะครับ ถ้าคนเขาทำเก่งเขาจะเก็บรายละเอียดมาหมดเลย ทั้งขัดทั้งรอยข้อต่อ นี่นะครับ ตัว Mewtwo ในกล่องก็จะไม่ค่อยมีอะไรมาก มีมา 3-4 แผง เพราะชิ้นส่วนน้อยแล้วไม่เหมือนกันดั้ม นี่ Mewtwo สวยๆเลย น่ารัก โปเกมอนในตำนาน ว่ามันภาคแรกๆเลยครับที่เป็น Mewtwo ขยับแขนขยับขาได้นิดหน่อย ขยับหางได้นิดหน่อย นี่ครับ ประมาณนี้ ตัวกล่องเจ้า Mewtwo นะครับ สั่งมาน่าจะประมาณ300กว่าบาท ในเพจ ขายพวกกันดั้มนะครับ จะมีขาย จะมีวิธีประกอบนะครับ ข้างกล่องแล้วข้างในกล่องจะมี นี่อยู่ครับ เครื่อง ใบคู่มือ นี่นะครับ งานของบันไดนะครับ ตามหาตั้งนานกว่าจะเจอนะครับ เคยเห็นแวบๆตามร้านกันดั้มแต่ก็ซื้อไม่ทัน ในกล่องก็จะไม่มีอะไรนะครับ เปิดไม่ออก กล่อง อันนี้ในกล่องเจ้า Mewtwo ที่ประกอบไปแล้วนะครับ จะให้มาเป็นแผงๆแบบนี้นะครับก็มาแกะมีสติกเกอร์ติดขาติดตา นี่นะครับ นี่ที่ประกอบไปเสร็จไปแล้ว ประกอบอย่างทุลักทุเลนะครับ <laughs> ไม่ค่อยได้ประกอบนาน นี่ก็ใบคู่มือนะครับ มีวิธีการประกอบการทำ มอนตัวอื่นด้วยแล้วก็ Mewtwo ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะสั่งโฮโอกับลูเกียมาอีก2ตัวนะครับ แล้วก็ลิซาดอน ราคาไม่แพงนะครับ ไม่เกิน500นะครับ ประกอบเสร็จแล้วก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ ประมาณนี้ครับ โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ